เพราะว่าในกาแฟนะครับผม จะมีกลิ่นไหม้นะครับกลิ่นไหม้นะครับจากการคั่วนะครับคั่วกาแฟนะครับผมกลิ่นไหม้นี่แหละครับผมแมลงไม่ชอบนะครับเหมือนน้ำมันส้มควันไม้นะครับนั่นก็คือเกิดจากการเผาไหม้นั่นเองแมลงได้กลิ่นแล้ว กลัวแล้วก็ขยะแขยงนะครับผมเราก็จะนำมาใช้ประโยชน์นะครับในการไล่แมลงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับง่ายๆนะครับซองเดียวนะครับ ง่ายยกสวนเลยนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผมพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็สวัสดีคุณแม่นะครับผมพี่นายนะครับผมพี่ป้อมนะครับพี่เดชพี่จาพี่เป็ดนะครับแล้วก็พี่น้องลูกหลานทุกคนนะครับผมตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมวันนี้มีสาระดีๆนะครับมาให้นะครับสำหรับคนที่ทำไร่ทำสวนนะครับผมจะเป็นสวนใหญ่สวนเล็กนะครับผมเรามีวิธีการดูแลพืชผักของเรานะครับให้ งามแล้วก็กำจัดแมลงได้ง่ายๆทำยังไงไปดูกันเลยนะครับผม ครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับเราปลูกนะครับไม้ดอกไม้ผลนะครับไม้ดอกไม้ประดับนะเราก็อยากจะได้ผลผลิตนะครับไว้ชื่นชมนะครับไว้รับประทานเนาะเราก็ มีวิธีการไล่แมลงแบบง่ายๆกันเลยนะครับผม หลายๆท่านก็จะทราบนะครับว่าน้ำส้มควันไม้จะไล่แมลงได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าบางทีเราไม่สะดวกในการทำแล้วก็ ไปหาซื้อนะครับแล้วก็แพงด้วยนะครับ เราก็ ทำง่ายๆด้วยวิธีการ ใช้กาแฟนี่แหละครับกาแฟที่เรารับประทานนะครับผม นอกจากเราจะดื่มกาแฟนะครับเราก็ยังสามารถนำกาแฟนะครับมาไล่แมลงได้นะครับผม เพราะว่าในกาแฟนะครับผม จะมีกลิ่นไหม้นะครับกลิ่นไหม้นะครับจากการคั่วนะครับคั่วกาแฟนะครับผมกลิ่นไหม้นี่แหละครับผมแมลงไม่ชอบนะครับเหมือนน้ำมันส้มควันไม้นะครับนั่นก็คือเกิดจากการเผาไหม้นั่นเองแมลงได้กลิ่นแล้ว กลัวแล้วก็ขยะแขยงนะครับผมเราก็จะนำมาใช้ประโยชน์นะครับในการไล่แมลงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับง่ายๆนะครับซองเดียวนะครับ ง่ายยกสวนเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะครับในการผสมนะครับในการฉีดพ่นนะครับไล่แมลงแล้วก็ทำให้ต้นไม้งามด้วยนะครับ เราจะใส่จุลินทรีย์นะครับสังเคราะห์แสงนะครับนี่ลูกชายทำไว้แดงดีจังเลยครับเพื่อนๆนี่ทำไว้หลายอาทิตย์แล้วนะครับแดงดีนะครับอันนี้ทำใหม่ครับเพื่อนๆเราอันนี้ ไปดูกันนะครับ เตรียมน้ำไว้เลยครับเพื่อนๆยี่สิบลิตรนะครับผมกาแฟดำก็ได้นะครับในกาแฟนี่ก็ได้ครับซองละสามบาทนะครับ ในกาแฟมีไนโตรเจนนะครับแล้วก็ฟอสฟอรัสด้วยนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยครับหนึ่งซองนะครับผม และนี่ครับมีกลูโคสนะครับผมยี่ห้อใดก็ได้นะครับผม แล้วแต่สะดวกเลยครับลงไปเลยหนึ่งขวดนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพิ่มความงามนะครับเพื่อนๆ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนถึงสองช้อนนะครับ ประมาณนะครับ หนึ่งช้อนสองช้อนนะครับผม นะครับผม แล้วเราก็จะคนให้เข้าๆกันเลยนะครับ ครับคนนะครับให้ส่วนผสมเข้ากันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ มาส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับแล้วก็ ใส่บัวนะครับถ้าต้องการจะให้บำรุงนะครับดินด้วยนะครับก็ใส่บัวรดน้ำนะครับผม แต่ถ้าเกิดไปฉีดตามสวนนะครับเราก็ใส่สเปรย์ฉีดพ่นได้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ดอกไม้ประดับสามารถเอาไปผสมเพิ่มได้นะครับผมไม้ดอกไม้ประดับนะครับนี้มีความเข้มข้นมากครับไม้ดอกไม้ประดับเราก็จะ ใช้ น้ำเพิ่มได้นะครับ ในอัตราหนึ่งต่อห้าเลยนะครับ นี่นะครับ เราได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป ใส่กระบอกฉีดพ่นนะครับใส่บัวรดนะครับ กรณีที่ต้องการบำรุงดินด้วยนะครับผม บำรุงดินนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆครับ ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนนะครับมะเขือพวงกำลังออกดอกนะครับผมอาจจะมีแมลงนะครับเพลี้ยมารบกวนนะครับ เราก็ฉีดพ่นเลยนะครับตามช่อดอกได้เลยครับเพื่อนๆครับนี่นะครับฉีดไปเลยครับเพื่อนๆ ครับ มะเขือพวงก็จะงามนะครับไล่แมลงด้วยนะครับผมครับ นี่ครับ ครับพืชผักนะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับใช้ได้หมดนะครับไม้นะครับ นี่นะครับ ฉีดเลยนะครับ ฉีดเลยนะครับผม งามยกสวนครับง่ายๆแบบนี้นะครับ และนี่คือหน่อชะอมนะครับที่ผมเคยทำวิธีการปลูกแบบง่ายๆเพียงใช้กิ่งนะครับตัดกิ่งปั๊บนะครับฝังดินปุ๊บนะครับนี่แหละครับปลูกเหมือนอ้อยง่ายๆนะครับเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ หน่ออ่อนๆของเขาอาจจะมีแมลงรบกวนใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆชะอมนะครับแล้วก็ฉีดไปเลยนี่นะครับผมลงดินด้วยดินก็งามด้วยนะครับแล้วก็ไล่แมลงไปด้วยนะครับผมนี่ครับผมปลูกชะอมแบบง่ายที่สุดนะครับก็นี่แหละครับ แล้วก็ไล่แมลงแบบง่ายๆนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ สวนของเรานะครับก็จะงามนะครับปลอดสารพิษนะครับ แมลงเกลียดแต่ว่าเราหอมนะครับกาแฟนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมบำรุงดินด้วยนะครับผม ครับไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆฉีดไปเลยนะครับถ้าไม่แมลงรบกวนนะครับฉีดไปเลยครับงามครับเพื่อนๆ ครับกล้วยน้ำว้านะครับที่เราปลูกลงดินนะครับนี่นะครับปลูกไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ลดลงดินอย่างนี้นะครับบำรุงดินด้วยนะครับต้นก็งามด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ดีมากๆเลยนะครับผม แมลงเกลียดแต่เราหอมนะครับผม ครับนี่ก็เป็นการปลูกกล้วยนะครับของจ๊ะเอ๋นะครับผมนี่ขนาดกล้วยน้ำว้ายังงามขนาดนี้เลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นกล้วยน้ำว้าบ้านๆนะครับ ออกผลงามนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ครับ นี่ครับ เจ๋ปลูกไว้นะครับกำลังออกจะได้กินแล้วนะครับงามมากๆนะครับกล้วยน้ำว้าแบบบ้านๆนะครับผมหวีนะครับลูก นะครับใหญ่ยาวนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ผมปลูกแบบกลับหัวด้วยนะครับเพื่อนๆ เจ๊เอ๋ปลูกแบบกลับหัวนะครับ เพราะว่าทดลองทำนะครับเราได้ประโยชน์นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะครับ ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับนี่แหละครับปลูกแบบกลับหัวนะครับเพื่อนๆโคนใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆงามนะครับ หวีดกแล้วก็ใหญ่นะครับยาวนะครับ ก็เป็นปุ๋ยนะครับ ที่หมักเองนะครับผม เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับโดยใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับผมจากสูตรท่านอาจารย์สามารถนะครับ นี่นะครับ สูตรนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋นะครับจนจบคลิปนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามนะครับผม กด Subscribe นะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมชอบคลิปของจ๊ะเอ๋คลิปนี้ไหมครับผมฝาก คอมเมนต์ด้านล่างนะครับอยากให้จ๊ะเอ๋ ทำอะไรหรือมีสิ่ง ใดๆที่จะแนะนำนะครับให้ ชาวสวนเกษตรกรเพื่อประโยชน์นะครับผมในการแบ่งปันกันนะครับผมก็คอมเมนต์มานะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับผมแล้วก็ฝากขอบคุณนะครับผมคุณแม่นะครับแล้วก็คุณพี่นะครับที่อยู่อุดรนะครับผมอยู่ขอนแก่นนะครับผมแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับพี่เยอรมันนะครับมีพี่น้องนะครับที่คานตามกันมานะครับที่ให้กำลังใจจ๊ะเอ๋นะครับผมแล้วก็ที่โคราชนะครับก็จะเป็นพี่ พี่เดชนะครับผมก็คิดถึงทุกคนนะครับคุณแม่ครับผมมีโอกาสเราคงจะได้เจอกันเนาะช่วงนี้เราก็ต้อง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับนะครับคุณแม่นะครับคิดถึงคุณแม่นะครับนะครับคิดถึงคุณแม่เนาะอยากจะไปหาไปหาไปเยี่ยมนะครับแต่เราก็สู้กันไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับคุณแม่ครับคิดถึงมากๆนะครับจากใจลูกชายนะครับแล้วก็ คิดถึงนะครับพี่เดชนะครับผมครับพี่แดงนะครับผมพี่เป็ดพี่ดวงที่อยู่อุดรนะครับลูกหลานทุกคนนะครับผมครับ อ่าแล้วก็คิดถึงนะครับพี่จาด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็พี่เดชนะครับพี่เดชที่อยู่โคราชนะครับพี่ป้อมอยู่ไกลหน่อยนะครับที่เยอรมันนะเราพี่น้องกันก็รักกันคิดถึงกันเสมอนะครับแต่ก็เป็นไปด้วยตามเหตุตามปัจจัยที่ต้องให้มาอยู่ไกลกันนะครับผมแต่ว่านี่แหละครับเราก็ยังได้ให้กำลังใจกันนะครับผ่านช่องทางนี้นะครับพี่ๆมีอะไรคอมเมนต์ด้านล่างมาเลยนะครับแล้วก็มีอะไรแนะนำนะครับรวมถึง เอฟ ซี นะครับก็สามารถแนะนำเจ๊เอ๋นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับรักทุกคนนะครับก็หวังว่าให้ทุกคนนะครับรักเจ๊เอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับสิ่งใด ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำได้จริงนะครับแล้วก็ได้ผลจริงนะครับผมโดยที่เจ๊เอ๋ก็เป็น เอฟ ซี นะครับของท่านอาจารย์สามารถนะครับผมแล้วก็ วิถีไทยพี CHANNEL นะครับผมในการมาประยุกต์ใช้นะครับผมกับจุลินทรีย์ต่างๆนะครับผมแล้วก็ การไล่แมลง เรานะครับเราไล่แมลงนะครับ ทุกท่านนะครับผมก็ที่เข้ามา ไม่ดราม่าแน่นอนนะครับก็จะมีสายธรรมนะครับสายธรรมเราก็จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับเราเป็นการไล่แมลงเท่านั้นเราไม่ได้ฆ่าแมลงนะครับผมด้วย กาแฟนะเป็นกาแฟดำก็ได้กาแฟซองก็ได้นะครับผมสามบาทนะครับผมไล่แมลงนะครับเราไม่ได้ฆ่าแมลงนะครับผม รักทุกคนนะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับเจ๊เอกคลิปต่อไปนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
Kick.